ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนอีกเช่นเคยครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆของวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เป็นวันสิ้นเดือนพอดีครับ <laughs> พืชผักภายในสวนของผมก็ยังเหมือนเหมือนเดิมอยู่ครับ ก็คือการเจริญเติบโต ก็ไม่ได้ดีเท่าที่ควรครับตอนนี้ และที่ หนักใจอยู่ตอนนี้ก็คือหอยทากครับที่มา กัดกิน ผลผลิตของเราครับ <laughs> โดยเฉพาะ ต้นเครนะครับ เหลือแต่กลาง ก็เหลือแต่ ก้านใบครับ ก็คือใบโดนกิน เกลี้ยงไปหมดเลยครับ มันอาจจะเป็นเพราะเป็นหน้าฝนนะครับ พื้นมันแฉะแล้วก็ชุ่มชื้นมีความเหมาะสมของการเจริญเติบโตของพวกหอยทากครับ มันก็เลย มีปริมาณเยอะเป็นพิเศษครับ และสวนผมก็ รู้สึกว่าจะรกครับ เหมาะแก่ที่อยู่อาศัยของ สัตว์จำพวกนี้ครับ พวกหอยทาก พวกกิ้งกือพวกนี้ครับ และนี่ก็คือต้นขึ้นช่ายครับที่ผม หยอดเมล็ดไว้ในกระถางครับ งอกขึ้นมา ที่ผมกล้ายืนยันก็เพราะว่ามีท่านผู้ชมครับ คอมเมนต์เข้ามาว่า มันคือ ต้นกล้าของต้นขึ้นช่ายครับ <laughs> ผมก็เลย มั่นใจครับ กล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำครับว่านี่คือต้นขึ้นช่าย
ส่วนที่ หยอดไว้ในแปลงก็คงไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ครับ เพราะว่าดูแล้วก็ยังเงียบๆอยู่ครับ ต้นขึ้นมาก็ไม่ค่อยสมบูรณ์ครับ
แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ ถึงแม้ว่าการปลูกพืชผักของผมจะมีได้ผลมั่งไม่ได้ผลมั่งก็ เป็นเรื่องปกติของการทำสวนที่ ทำแบบไม่ค่อยใส่ใจและก็ไม่ค่อยมีเวลาให้มันเท่าไหร่ครับ และที่สำคัญก็ทำไปแบบไม่ค่อยศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอะไรที่มันมีประโยชน์สักเท่าไหร่ครับ ก็ทำไป แบบอีลุ่ยฉุยแฉะครับ ทำไปเรื่อยๆตามความพอใจของตัวเองครับ ผลที่ได้มันก็เลย ได้มาแบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ มันเป็นความพอใจความชอบของเราแบบนี้ครับ นี่ครับต้นถั่วฝักยาวที่ ปลูกไว้ก็ ขึ้นมาแต่ละหลุม ก็ใช้ได้เลยครับ เบียดเสียดกันน่าดูครับ วันนั้นผมว่าจะมาถอนก็ ยังไม่มีเวลาครับ เดี๋ยว ก็ยังเลือกไม่ถูกครับว่าจะถอนต้นไหนก็เห็นต้นไหนก็ เสียดายไปหมดครับ ก็คงต้องตัดใจเลือกถอนต้นที่มัน ขึ้นอยู่ ทับๆกันครับ คือคือถี่กันเกินไปก็ถอนออกครับ นี่ครับ ดึงออกมาเลย ไม่ต้องเสียดายครับ เพราะว่า เมื่อกี้ก็ยังนึกเสียดายอยู่ <laughs> มันมีเยอะครับ อ่า เลือกไม่ถูกเลย ต้นนี้แล้วกัน
อีกต้นครับ เหลือไปประมาณสามต้นครับ ก็ต้องมาถอนครับ เพราะว่า มันเยอะเกิน <laughs> เยอะเกินประมาณ เดี๋ยวมันไม่โต ถอนไปเลยครับ ไม่ต้องเสียดาย เมื่อกี้ยังพูดเงียบๆครับว่าเสียดาย แต่ว่า ต้องทำใจครับตอนนี้ <laughs> ก็ทำใจยากยิ่งกว่าถอนผมงอกเลยครับ เพราะว่า เห็นแล้วก็ไม่อยากจะถอนครับ แต่ว่ามันก็ต้องถอนครับ เพราะไม่งั้นมันก็ไม่โตแน่นอนครับ อ้าว หมด อ่ะ เหลือสองต้น นี่ก็เหมือนกันครับ อืม ไม่ใช่ว่าถอนเสร็จแล้วก็ไม่เหลือสักต้น
ข้างๆแปลงถั่วผมก็เห็นอะไรแวบๆครับในถุงดำ นี่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดถุงครับ ผม มาแอบเพาะเมล็ดของแตงกวาไว้ครับ ผมว่า มันงอกทุก ทุกเม็ดครับเพราะว่าผมจำได้ว่าผมหยอดไป ถุงละกี่เม็ด นี่ครับ มีสามเม็ดมั่งสองเม็ดมั่งครับ งอกมาหมดเลยครับ นี่ก็ประมาณ ไม่เกินสี่วันครับ สองสามวันที่แล้วครับที่ผมงอกไว้เอ้ย ที่ผม หยอดไว้ครับ แตงกวาก็เป็นพืชอีกชนิดหนึ่งครับที่เป็นอาหารอันโอชะของพวกหอยทาก <laughs> ผมก็เลยยกมันขึ้นมาไว้บน รองปูนครับสูงๆหน่อยแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็คงไม่พ้นครับถ้าหอยทากได้กินมันก็คงปีนขึ้นมาได้ครับ แต่ผมก็พยายามที่จะพ่นน้ำหมักไล่แมลงไว้ครับช่วงเย็นๆครับ ภรรยาบ่นว่าอยากกินแตงกวาครับผมก็เลย แอบมาเพาะแบบเซอร์ไพรส์ไปครับ <laughs> ไม่ให้เขารู้ครับ <laughs> ปัญหาอีกอย่างของผมก็คือ นอกจาก โรคแมลงครับก็คือ ผมยังไม่รู้ครับว่าจะไปปลูกไว้ตรงไหนครับนี่ครับ <laughs> เช้าวันนี้ผมยังไม่ได้รดน้ำต้นไม้เลยครับก็ได้แต่มาเดินเตะๆภายในสวน เดี๋ยวอีกสักพักครับหลังจากนี้ก็คง ต้องไปรดน้ำครับ ฝนก็ ทิ้งช่วงมา สองสามวันแล้วครับตอนนี้ ครับก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงรับยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหนอยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนและชีวิตยังต้องดำเนินต่อไปทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับก็รู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับสวัสดีครับ